นี่สงบลงแล้วนะคะ หลังหมู่บ้านเผาหญ้าเมื่อกี้ควันขโมง แล้วตอนเนี้ยก็เริ่มมีพวกพอเขาดับเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีพวกเศษดำๆมาปลิวมาเต็มเลยเนี่ยนะ แล้วกลิ่นควันมันก็คงยังอยู่ แล้วออมก็ไม่สามารถที่จะปิดกรงลูกได้ เพราะว่ามันจะอึดอัดมากๆ แล้วตอนเนี้ยพวกเศษหญ้าเริ่มปลิวแล้วค่ะ เศษหญ้าเริ่มจะปลิว แม่อ้อมนั่งตักทรายเนี่ยของเจ้าปื๊ดอยู่เนี่ยค่ะ เมื่อตอนกลางวันใช่ไหมคะ นอนเสร็จแล้วเมื่อตอนเย็นๆ ห้าโมง ห้าโมงนิดๆ แม่อ้อมก็เอาไป เอ่อ ผูกไปหน้าบ้าน ลืมไปว่าเป็นปลอกคอนิรภัย กดว่าไอ้ปื๊ดหลุดค่ะ <laughs> ออกไป ดีนะแม่อ้อมเดินออกไปอ่ะ เห็นกำลังนั่งเกาตัวอยู่หน้าประตูพอดีอะ ตรงช่องลอดอ่ะ แต่ปรากฏว่ายังไม่ได้ไป แม่อ้อมอุ้มกลับเข้ามาก่อน รีบตะปบ ตะปบมันก็ตกใจร้องแอะเหมือนกันดี มันไม่หันมางับแม่อ้อมอ่ะ แม่อ้อมก็รีบตะปบมันกลับเข้ามา แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวขับรถออกไปรอบเนี้ย จะไปดูปลอกคอที่มันไม่ใช่ปลอกคอนิรภัยแบบพี่ฝนนะ ปลอกคอแบบแน่นๆน่ะ แล้วก็แม่อ้อมก็สั่งไอ้นั่นไปแล้ว ไอ้เชือก เชือกสำหรับเชือกแมว ห้าเมตร เอาไว้ <laughs> เอาไว้ให้มัน แล้วก็กะว่าเออเปิ้ลจะไปผูกไว้ให้อยู่เผื่อไอ้ขอดมาหรือไอ้นักรบมาไง แต่ปรากฏว่าไม่ได้แล้ว เพราะปลอกคอนิรภัยมันหลุดออกมา ไม่งั้นอะ ถ้าไปไม่ทันอะ พอดีอะ เจ้าปื๊ดอะ <laughs> เหลือกตามองแม่อ้อมกัน เหลือกตามอง เหลือกตามอง <laughs> นั่งอยู่ไม่เป็นไร ถ้าแม่นั่งอยู่อะไรเงี้ยไม่เป็นไร ทำนู่นทำนี่อยู่ใกล้ๆอ่ะ ไม่เท่าไหร่ เมื่อคืนกางมุ้งให้นะคะ มุ้งมันถามว่ามุ้งมันมันโปร่งค่อนข้างโปร่งมาก มันเป็นไนลอน แต่คืนนี้อาจจะดูก่อน เพราะว่า ดูอากาศก่อนนะคะ นี่แม่อ้อมเก็บมุ้งไว้แล้วแหละ เพราะว่าพัดลมดูแล้วเมื่อคืนยุงมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็พัดลมจ่อ จ่อมันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าปื๊ดมันหันหลัง มันหันหลังค่ะ แล้วก็อากาศร้อนขนาดนี้ ถ้าเราไม่จ่อก็ไม่ได้ ก็เลยต้องจ่อไว้ ถ้าไม่จ่อนี่ยุงหามันแน่ค่ะ ดีว่ามันไม่เหม็นเหมือนพี่ฝนไง ยุงก็เลยไม่กัดมัน ก็โดนน้อยหน่อย เพราะไฟสว่างด้วย แล้วก็มีพัดลมด้วย ปื๊ดมันก็จะโดนกัดน้อยหน่อยนึง ก็เดี๋ยวสักระยะนึงอะค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้แม่อ้อมก็จะเอาเข้าไปเล่นกับพี่ๆในบ้านละ จะเอาเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้เขาทดลองอยู่ด้วยกัน หลับอีกแล้วค่ะ ลมเย็น เดี๋ยวแม่ดึงผ้าม่านขึ้นไปอีก ดึงขึ้นไปอีก มันจะได้เย็น หลับ หลับได้น่าเกลียดมาก ดูฟันเหยินด้วย นอนอ้าปากอีกต่างหาก เด็กๆแต่ก็งี่เง่าเนี่ย กลางคืนเนี่ยแม่อ้อมจะเปิดไฟไว้ทั้งคืน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ปื๊ดกินน้ำมากขึ้น คืออยู่ที่เนี่ยกินน้ำมากขึ้น กินอาหารเม็ดมากขึ้น ไม่ช้าปื๊ดจะจะต้องตัวโตกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขากินทุกอย่างมากขึ้น แล้วก็ มีกระบะทรายให้เขาอึเขาก็แบบ วันนี้ช่วงเย็นนี้ปื๊ดไม่ได้ร้องนะคะ เขาก็นอนกิ้งนอนเกือกตรงเนี้ย ตรงนี้ที่แม่อ้อมปูผ้าขนหนูให้ เขาก็ไม่ร้องไม่ไงไม่งองแงไม่อะไรเลย ก็ คงจะค่อยๆอ่ะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งจะวันที่สาม ค่ะ วันนี้เพิ่งจะวันที่สามนะ อ่า เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาสบาย เพราะว่าเขาก็ไม่ร้อน แล้วก็ยุงก็ไม่กัดอย่างนี้ไง เพราะว่าถ้าไปนอนตาม ซอกตามหลืบที่แม่อ้อมไม่รู้เนี่ย ก็คือ เราไม่รู้ว่ายุงแมลงนะคะ แล้วก็ปึ๊ดไม่ชอบให้ปิดไฟนะแม่อ้อมปิดไฟเมื่อวานเขาโวยวายวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแม่อ้อมไม่ปิดไฟก็ต้องเปิดไฟทิ้งไว้ แล้วก็ไฟมันสว่างด้วยค่ะ แล้วก็ยุงก็ไม่ไม่มีนะ มันไม่มายุ่งกับปื๊ดนะ ก็ พัดลมก็อยู่ตรงเนี้ย ถามว่าไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก มันร้อนมากถ้าเราไม่เปิดอ่ะมันไม่ได้ไงคะพัดลมอ่ะ แล้วกลางวันก็เดี๋ยว แม่อ้อมสั่งพัดลมไปแล้วอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวตัวเอ่อที่ของพี่ฝนอะเอามาให้ปื๊ด เพราะว่าตัวนั้นมันจะเป็นมันจะสูงสูงระดับเนี้ยค่ะ แล้วก็ตัวใหม่ให้พี่ฝนไป ยังไงแม่ก็พี่ฝนพี่ฝนเป็นหลักนะคะ เพราะว่าพี่ฝนเขาเป็นหมาที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา เขาก็จะเป็นลมชักด้วย แล้วก็เป็นแผลเป็นนู่นนี่นั่นเยอะแยะ แล้วก็ขี้นู่นหงุดหงิดขี้ร้อนขี้อะไรอย่างเงี้ย สำหรับปื๊ดก็โอเคค่ะ พัดลมเขาก็มีสองตัวเหมือนกัน คือเช้ากับ ถ้าก่อนแม่อ้อมอ่ะต้องเป็นเช้ากับ อ่าเย็นคนละตัวกันกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่ามุ้งกางได้ไหมกางได้ค่ะ แต่ว่า ดูแล้วมันยังไม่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 ต้องกาง แล้วก็แม่อ้อมก็เปิด ไอ้นี่สูงขึ้นไปหน่อยนึง เพื่อให้ลมมันพัด อ่า อ่าลมพัดไหวๆเนี่ยค่ะ ให้ลมมันพัดผ่าน พืชมันก็นอนสบายค่ะ ไม่งองแงแล้วล่ะค่ะ น่าจะนะ ถ้าจะร้องก็ร้องแล้วล่ะ งงค่ะ เดี๋ยวก็นอนค่ะ แต่พอแม่เข้าบ้านเขาก็หลับ แม่กางมุ้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่า ไม่ใช่อะไรหรอกแม่อ้อมกลัวว่าพวกแมลงสาบอะไรเงี้ยมันจะเข้าไปกินอาหารเม็ดหรือน้ำ มันจะสกปรก หรือลงไปในทราย แม่อ้อมก็เลยต้องกาง นะคะ กางมุ้งเรียบร้อยแล้ว ก็ ก็นอนของเขาอะล่ะค่ะ เขาก็มีความสุขดีนะ ไม่ค่อยงองแงแล้ววันนี้เริ่มเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นกว่าทุกวัน แม่อ้อมก็ต้องคอยมางบแงบตรงนู้นนิดนึง เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ จะดิ้น แล้วเวลาแม่อ้อมเข้ามายุ่งอะไรก็ไม่ได้นะ จะโดดตาม มุ้งมันโปร่งๆค่ะ มุ้งมันมุ้งมันไม่ได้นี่ แล้วกลางวันก็จะเปิด ก็เดี๋ยวต้องดูเชือกก่อนว่ามันเป็นยังไง เชือกที่แม่อ้อมสั่งมา ปล่อยได้แค่ไหน เพราะว่าก็แม่อ้อมก็จะกวาดตรงนี้ให้มันสะอาดขึ้น เพราะว่าป้าปื๊ดชอบมานอนตรงนี้ เมื่อ เมื่อเย็นนี้ก็หลุดอีก เพราะว่าพอปื๊ดดิ้นไปดิ้นมาปุ๊บ สายจูงอะ ตรงหัวต่ออะ มันหลุดค่ะ ไม่ได้เลยเนี่ย ต้องใช้วิธีผูกอย่างเดียว เขาก็โอเคนะคะ ไม่มีอะไร แม่อ้อมก็ งัดตรงข้างล่างนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าข้างล่างมันจะ มีช่อง แต่ยุงมันไม่มีหรอกค่ะ ยุงมันน้อยอยู่ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงหน้าฝน เป็นช่วงหน้าร้อน ถ้าฝนหนักๆอ่ะ คือไม่ได้เลย ต้องปิดให้มิดชิดกว่านี้ แม่อ้อมต้องไปซื้อพวกเข็มกัดหรืออะไรเงี้ย มาเหน็บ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 ให้มันดีขึ้นกว่านี้ แต่ถามว่ามุ้งอันนี้ดีไหมดี โป่งดีค่ะ โป่งดีไม่ทึบเหมือนมุ้งพี่ฝน รูมันจะค่อนข้างไอ้นี่ดี นี่มันยังไม่ได้ซักด้วยมันก็แข็งกระดกกระเดกไป นอนไปนะปื๊ดนะ